เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้พาทุกคนมากินร้านยำที่ถือว่าเป็นสุดยอดร้านยำในตำนานของเชียงใหม่กันเลย นั่นก็คือร้านยำปูม้าเจ็ดยอด และวันนี้เราพามาที่สาขาของเจ้าของแบรนด์ที่เจ็ดยอดกันเลย ถ้าพูดถึงเรื่องยำและส้มตำใครๆก็รู้จักร้านยำปูม้าเจ็ดยอดที่ทั้งอร่อยและคุ้มค่ากับปริมาณคุณภาพ ทั้งวัตถุดิบสดใหม่และการบริการดีเยี่ยม มาวันนี้ร้านยำปูม้าเจ็ดยอดพลิกโฉมใหม่กับร้านบรรยากาศห้องแอร์เย็นฉ่ำสะดวกสบายกินอาหารรสแซ่บในบรรยากาศห้องแอร์เย็นฉ่ำกันเลย ส่วนเมนูแนะนำในวันนี้เป็นเมนูอลังการปังเวอร์ที่ใครๆมาก็ต้องสั่งกับเมนูยำยกร้าน มีทั้งแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ใครชอบแบบไหนเลือกกินกันเอาเองเลย ส่วนเมนูแซ่บอื่นๆยังมีอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นยำกุ้งสด ยำหอยนางรม ยำคอหมูทอดสามรส หอยนางรมเกาหลีทรงเครื่อง รับหมึกสายตำหอยโข่งต้มยำกุ้งน้ำข้นและมาม่าหม้อไฟ ทั้งนี้ยังมีอีกหลายเมนูให้ได้เลือกแซ่บกัน ส่วนเมนูเครื่องดื่มเขาก็มีให้เลือกกันมากมาย และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับเมนู float ชาเย็น ทั้งอร่อยและเข้มข้น น้ำแตงโมดับแซ่บก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน ยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคน ที่สาขานี้เขามีไอศครีม soft serve รสชาตินุ่มละมุนอร่อยสุดๆยำปูม้าเจ็ดยอดติดกับโลตัสเอ็กซ์เพรสเจ็ดยอด ถนนเจ็ดยอดรักช่างเคียนเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงคืนเลย ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ